สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับกระเป๋ากล้อง Caden K12 นะครับ ที่ผมซื้อมาใส่กล้องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หลักๆเนี่ยครับ หลังๆผมก็เริ่มพกกล้องนะครับ ตัวใหญ่ๆ ออกไปข้างนอกบ้านนะครับ รวมถึง ขากล้องด้วยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าคงต้องซื้อกระเป๋ากล้องแบบจริงๆ จังๆ มาใช้แล้วล่ะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยครับ ผมก็จะมีกระเป๋าอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ เวลาใช้พกของออกไปนอกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบแท็บเล็ต notebook คีย์บอร์ด กล้องเล็กๆนะครับ มือถืออุปกรณ์ขากล้องต่างๆเนี่ยผมก็จะมีกระเป๋าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไว้ใส่ของที่หลากหลาย แต่คราวหลังเนี่ยเริ่มมีกล้องเข้ามาเกี่ยวนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเอากล้องใหญ่เนี่ยหรือกล้องวิดีโอนะครับอย่าง camcorder เนี่ยเอาไปใส่ในกระเป๋าพวกนี้ ก็อาจจะทำให้เสียหายได้นะครับ ก็เลยเลือกกระเป๋ากล้องที่มี soft case นะครับ ใส่ได้แบบจริง ๆ จังๆ ไปเลยดีกว่า ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับผมก็ดูกระเป๋าไว้อีกรุ่นนะครับ ก็คือ caden K11 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย มี review อยู่ใน YouTube ด้วยนะครับเริ่มมีคนต่างประเทศเนี่ย review กันนะครับ เป็นรุ่นที่ใส่ได้เยอะนะครับ ทั้ง notebook ทั้งกล้องเลนส์ต่างๆเนี่ย ใส่ได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ประมาณช่วง1,100ครับ ก็เรียกว่าหาซื้อมาใช้ได้ไม่ยากนะครับ คราวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยชอบทรงกระเป๋าเขาเท่าไหร่ครับ กลับมาดูฝั่ง K12 เนี่ยผมกลับรู้สึกว่ามันดูเป็นกระเป๋ากล้องแบบเดิมเลยที่เคยใช้นะครับ แต่ว่ามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย ซึ่งรวมๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันดูเป็นทางการนิดนึงนะครับ เวลาใส่ไป สถานที่ข้างนอกเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ดูโอเค รู้เลยว่าเป็นกระเป๋ากล้องแน่ๆ ก็เลยสั่งกระเป๋า caden K12 มา อีกอย่างหนึ่งคือยังไม่มี review กระเป๋าตัวนี้ใน YouTube เลย หลักๆเนี่ยครับเวลาผมพกออกไปข้างนอกนะครับ ผมก็มักจะพก โทรศัพท์นะครับ ประมาณ 2 เครื่องนะครับ ประมาณนี้เครื่องหนึ่งไว้ใช้งาน เครื่องหนึ่งไว้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งเวลาแยกกันใช้งานเนี่ยมันก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของแบตนะครับ เท่าไหร่เวลาที่ ใช้งานหนักๆเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ย ถ่ายวิดีโอจนแบตหมดทำให้ติดต่อไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมก็เลยพกไว้ 2 เครื่องนะครับ กระเป๋าใบเล็กๆก็พอแล้วนะครับ แต่บางทีเนี่ยผมก็จะพกแท็บเล็ตอีกตัวหนึ่งนะครับ iPad นะครับ ถ้าไม่ใช่ iPad Pro นะครับ ผมก็จะพกเครื่องเล็กๆ เอาไปข้างนอกนะครับทำงานด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาทำงานด้วย iPad เนี่ยจอมันใหญ่หน่อยครับทำงานก็สบายมากขึ้นนะครับ ถ้าแค่นี้เนี่ยกระเป๋า Messenger ใบเดียวเนี่ยก็เอาอยู่นะครับ เวลาทำงานนอกสถานที่เนี่ยก็จะมี notebook อีกตัวหนึ่งนะครับ ไว้ใช้งานด้วยนะครับ เวลาทำงานแน่นอนว่าคล่องกว่าตัว แท็บเล็ตแน่ๆนะครับ หรือถ้าไม่งั้นก็จะใช้แท็บเล็ตนะครับ แล้วก็มีคีย์บอร์ดสักหน่อยหนึ่งนะครับ คีย์บอร์ดตัวหนึ่ง พกพานะครับ คีย์บอร์ดเล็กๆไว้พกพา หรือจะเป็นคีย์บอร์ดที่เล็กกว่านั้นหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไว้พกพาเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้ขนทุกอย่างไปพร้อมกันนะครับ มีสลับกันไปบ้างนะครับ เพื่อใช้งานให้เหมาะสมนะครับ ตามที่ที่ไป บางทีก็จะมีกล้องวิดีโอครับอีกตัวหนึ่งนะครับ กล้องวิดีโอ พกไว้เวลาเอาไว้ถ่าย เนื้อหาที่เป็นวิดีโอแบบ 4K ที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยครับ ก็จะมีทั้งถ่ายจากมือถือนะครับ หลักๆเนี่ยถ้าสะดวกเนี่ยก็จะใช้มือถือถ่าย แต่บางทีเนี่ยเราต้องการซูมไกลๆนะครับ เราก็จะใช้พวก camcorder นะครับ หรือกล้อง Handycam ในการถ่ายวิดีโอ หรือบางทีเนี่ยก็จะมีกล้อง mirrorless สักตัวหนึ่งนะครับ พกเอาไว้นะครับ เวลาไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ เพราะว่าตัวกล้อง mirrorless นะครับ เซ็นเซอร์เขาใหญ่เวลาถ่ายเนี่ยก็จะได้ภาพที่ค่อนข้างสวยนะครับ ถ่ายวิดีโอ 4K ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยพกกล้องอย่างเดียวไม่พอนะครับ เลนส์เผื่อไปด้วยเลนส์ kit ตัวหนึ่งนะครับ หรือบางทีไม่ใช้เซตนี้นะครับ เซตเล็กๆนะครับ ไปแบบตัวนี้นะครับ Sony RX100 นะครับผม ตัวนี้ก็ใช้ประจำนะครับ พกสะดวกนะครับ เล็กๆ คุณภาพดี หรือเล็กกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็น Sony RX0 นะครับ ตัวนี้นะครับ พกไว้ถ่ายวิดีโอสั้นๆได้นะครับ ถ่ายเวลาถ่ายอยู่กับที่ เขาบอกว่ามีกันสั่น แต่กันสั่นพูดตามตรงว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอมีกล้องเนี่ยก็ต้องตามด้วยแบตเตอรี่นะครับ เผื่อเอาไว้เวลาใช้งานข้างนอก แล้วก็เมมครับ เมมการ์ด อันนี้ก็ใส่ไว้ตามกล้องต่างๆไว้ด้วยนะครับ มีเมมแล้วนะครับ บางทีก็ถ่ายรูปนะครับ บางทีถ่ายอาหารเนี่ย แสงไม่สวยพอนะครับ พวกอาหารนะครับที่สีสวยๆหน่อยดูสดๆหน่อยนะครับ ก็เพราะว่าใช้ไฟช่วยนะครับ มีไฟติดไปสักอันหนึ่งนะครับ เวลาใช้งานเนี่ย ก็ทำให้ถ่ายได้คล่องขึ้นครับ คุมแสงได้ มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับ บางทีก็จะมี power bank อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ power bank ZMI นะครับ พกตัวเดียวแบบ 200 วัตต์ไปเลยนะครับ เรียกว่าใหญ่ถึกแล้วก็ชาร์จเร็วด้วยนะครับ ชาร์จกับพวกโทรศัพท์มือถือ Xiaomi รุ่นเรือธงเนี่ย เขาวิ่งได้ถึง 120 วัตต์เลย เนี่ยหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่นับกุญแจบ้านแล้วก็กระเป๋าตังค์นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าใช้กระเป๋าใบเล็กๆเนี่ย ถ้าของกระเทือนไปเนี่ยครับ แต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆใช่ไหม ถ้าเกิดพังไปอันนึงนี่มันก็หลายหมื่นอยู่นะ ก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเดี๋ยววันไหนที่พกกล้องออกไปข้างนอกเนี่ย ก็ซื้อกระเป๋ากล้องมาใส่มันแล้วกันนะครับ จะได้พกพาได้สะดวกหน่อย จะว่าไปทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ยังไม่ลืมขากล้องนะครับ ที่ใช้ไว้แบบพกพานะครับ ขากล้องก็คือมีทั้งแบบพลาสติกนะครับ แล้วก็แบบโลหะ ถ้าถ่ายวิดีโอหรือถ่ายกล้องใหญ่ๆหน่อยเนี่ย ก็ใช้ขากล้อง Ulanzi ครับ รุ่นที่พอจะน้ำหนักเบาแต่ก็มีความแข็งแรงนะครับ แต่ถ้าวันไหนเนี่ยกล้องมือถือก็ใช้ขากล้องพลาสติกนะครับ บางคนเห็นอุปกรณ์ที่ผมพกพาเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันจะขนเยอะไปไหนนะครับ แต่บางทีเนี่ย เวลาที่ผม พกอุปกรณ์เนี่ยถ้าพกไปบางทีอุปกรณ์พร้อมกว่าเนี่ยเราก็รู้สึกอุ่นใจกว่านั่นเองครับเวลาใช้งานก็เลยมักจะพกอุปกรณ์ไปให้เพียงพอนะครับต่อการเลือกหยิบมาใช้ได้สะดวกนั่นเอง หลังจากที่เห็นของไปแล้วเนี่ยครับก็มาดูที่ตัวกระเป๋าบ้างนะครับกระเป๋า Caden K12 ตัวนี้เนี่ย ผมชอบนะครับเพราะว่าเขามีหน้าตาอย่างที่บอกนะครับดูเป็นทางการหน่อยนะครับเวลาใส่ไปข้างนอกเนี่ยก็โอเคดูเรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็เขามีช่องใส่เนี่ยที่เยอะมากนะครับช่องด้านหน้านะครับใส่ของกระจุกกระจิกเหมือนกระเป๋า Messenger ที่ผมใช้อยู่เลยนะครับมีช่องด้านหลังนะครับ ช่องซิปด้านหลังใส่พวกแท็บเล็ตอะไรเงี้ยได้นะครับ iPad mini แล้วก็ช่องด้านข้างครับใส่ขวดน้ำนะครับเวลา พกพาขวดน้ำนะครับ ด้านบนเป็นช่องซิปนะครับสำหรับเปิดหยิบกล้องที่อยู่ข้างในได้ทันทีนะครับสาเหตุที่มันมีช่องซิปข้างบนเนี่ยก็เพราะว่าเวลาเราเปิดน้ำเตยนะครับมันจะมีเสียง นะครับ เห็นไหมครับบางที่ที่เราไม่ต้องการเสียงดังในการเปิดกระเป๋าเนี่ยครับเราก็ใช้วิธีการรูดด้านบนแล้วก็หยิบของได้เลยด้านในก็ยังมีช่องซิปนะครับ เป็นช่อง safety อีกอันหนึ่งนะครับอยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง ครับ ใส่พวกแบตเตอรี่นะครับใส่ชาร์จอะไรเงี้ยไว้ช่องนี้ได้นะครับด้านในเนี่ยครับก็ยังมีช่องใส่ notebook นะครับแยกต่างหากด้วยนะครับเป็น soft case สำหรับใส่ notebook สบายๆนะครับ ผมดูแล้วจาก K11 อ่ะน่าจะใช้กันได้เพราะว่าขนาดใกล้เคียงกันขนาดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 30.5 คูณ 16 นะครับ คูณ 19 เซนติเมตรก็คือมีความหนาเนี่ย 16 นะครับแล้วก็ความสูงเนี่ย 19 เซนติเมตรกว้าง 30 เซนติเมตรครับใส่ notebook ได้สบายเดี๋ยวเรามาใส่ของกันดีกว่าครับเริ่มจากการแบ่งช่อง partition นะครับสำหรับ ใส่พวกกล้องก่อนเลยมันจะมี partition อันหนึ่งที่ดูมีลิ้นอันนี้ครับไว้ปิดนะครับอันนี้ก็ใส่ไว้ก่อนเลยนะครับเผื่อใส่พวกเลนส์ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ก็จะมีช่องแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ย เราก็จะใส่กล้องไว้ได้ครับนี่ก็คือกล้องวิดีโอนะครับใส่กล้องวิดีโอลงไป หรือจะใส่ mirrorless ก็ได้ครับปกติผมพกแค่ตัวเดียวนะถ้าเป็นกล้องใหญ่ ไม่พกหลายตัวนะครับเราไม่ได้เป็นช่างภาพมืออาชีพ แต่จะพกเลนส์ไปอีกอันหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปเนี่ยเหลือเฟือแล้วครับ ส่วนด้านหลังนะครับที่จะต้องใส่แท็บเล็ตหรือ notebook นะครับถ้าเป็น notebook เนี่ยครับอย่าง MacBook นะครับ MacBook M1 ก็ใส่ลงไปได้เลย เรียกว่าใส่ได้พอดีมากๆเลยนะครับสำหรับ MacBook M1 นะครับใหญ่กว่านี้ใส่ MacBook 14 นิ้วเนี่ยไม่น่าจะได้นะครับด้านหลังนะครับใส่ iPad นะครับเลือกเอานะครับปกติ iPad ใหญ่เราไม่ใส่กันช่องหลังอยู่แล้วนะครับถ้าพก iPad Pro ไปเนี่ยผมก็จะไม่เอา iPad mini หรือว่า ตัว notebook ไปนะครับอันนี้ก็ใส่ iPad mini สบายๆนะครับ iPad mini ใส่เสร็จแล้วนะครับคีย์บอร์ดสักตัวนะครับ คีย์บอร์ดสักตัวก็ใส่ด้านหน้าก็ได้ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีช่องใส่ power bank สักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็สายชาร์จต่างๆ ผมก็จะใส่ด้านหน้าเนี่ยครับ อาจจะใส่โทรศัพท์มือถือไปด้วยเลยนะครับ จะได้หยิบง่ายๆ สุดท้ายก็น่าจะเป็นขากล้องนะครับ อันนี้ ก็เลือกที่จะใส่ตรงก้นเขานะครับ นี่เขาก็มีคลิปดึงออกมานะครับ ใส่เล็กใส่ใหญ่ได้ ตรงนี้เราก็รูดให้แน่นหน่อยหนึ่งนะครับ จะได้ไม่หล่นกลางทาง เราก็พกของทั้งหมดไปได้แล้ว แต่จริงๆเนี่ยผมไม่ได้พกเยอะขนาดนี้นะครับ พกน้อยกว่านี้หน่อยหนึ่ง คือเราเลือกเอานะครับ ไม่ notebook ก็แท็บเล็ต แล้วก็จะมีกล้องตัวหนึ่งนะครับ ติดไปเสมอ ก็มีซิปนะครับ หยิบของมาจากข้างบนก็หยิบได้นะ จะหยิบกล้องนะครับ หยิบออกมาได้เลย เนี่ยครับ เห็นไหม จะหยิบกล้อง mirrorless ออกมาก็หยิบออกมาจากตัวช่องด้านบนได้นะครับ แต่ notebook เนี่ยอาจจะต้องเปิดตัวหนามเตยเอานะครับ สำหรับหยิบกล้องเนี่ยอาจจะได้ประมาณนี้ รวมๆก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ แล้วตัวกระเป๋าเนี่ยเขากันน้ำด้วยนะ เดี๋ยวผมลองดูเห็นไหม กระเป๋า กันน้ำได้ประมาณหนึ่งนะครับ เป็นหยดๆเกาะอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าตากฝนเนี่ยเละนะครับ <laughs> บอกเลยว่าผ้าแบบนี้เห็นแต่ไกลปุ๊บก็รู้เลยว่าเละแน่ๆนะครับ มันไม่เหมือนกับผ้าที่เป็นแบบ เหมือนพลาสติกเหมือนหนังอะไรอย่างเงี้ยที่ว่ามันจะกันได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยในเรื่องใส่กล้องนะครับ ใส่กระเป๋าอย่างนี้ก็ safe กว่าใส่กระเป๋า Messenger ที่ผ่านๆมาแน่นอนครับผม ถ้าใครมีอะไรจะถามเกี่ยวกับกระเป๋า Caden K12 ตัวนี้เนี่ยครับ ก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะมาตอบครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย